รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต นายสุพจน์ ยศสิงห์คำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บริเวณโดมอาคารวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามอำเภอเมืองสมุทรสงครามโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจิตอาสาพระราชทานกว่า100คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวว่ากิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตามโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนถวายเป็นพระราชกุศลที่บริเวณโดมอาคารวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามแห่งนี้ซึ่งแต่เดิมเป็นศูนย์พักคอยรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อเป็นการคืนพื้นที่ให้ทางวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามจิตอาสาทุกคนจึงร่วมใจกันทำความสะอาดล้างพื้นเก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กลับมาสู่สภาพปกติและถวายเป็นพระราชกุศลด้วย